สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้เรามาดูกันในหัวข้อเรื่องนะคะ คนที่คิดร้ายทำลายคุณนะคะก่อนที่จะไปดูหัวข้อนี้กัน เรามาดูคุณกันก่อนนะคะ ตัวคุณนะคะ เรามาดูตัวคุณ มาดูตัวคุณนะคะ คุณได้ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ คุณนะคะ มาดูคุณสิไพ่งานหมดเลยนะคะ ห้าไม้เท้า สองไม้เท้า The Fool นะคะ ตอนนี้คุณกำลังว่างงานอยู่ใช่ไหมคะ คุณกำลังว่างงานหรือคุณกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องงาน อยากจะเป็นอิสระนะคะ เพราะไพ่ The Fool ขึ้นเห็นไหมคะ ไพ่ The Fool ขึ้นกับไพ่ไม้หมายถึง สถานที่ทำงานทำให้คุณคิดเยอะคิดมากอยู่ในขณะนี้นะคะ คิดอยากจะลาออกจากงานนะคะ แล้วก็คิดอยากจะหางานใหม่ทำนะคะ เนี่ยค่ะ สองไม้เท้านะคะ คุณกำลังคิดจะทำงานที่เป็นอิสระทางการ คุณอาจจะออกมาทำเกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์ ค้าขายออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณคิดเรื่องงานเยอะๆเลยนะคะ คนในที่ทำงานนะคะ เป็นเรื่องคนซะมากกว่าเรื่องงาน ตอนนี้อยากมีอิสระมากๆเลยนะคะ อยากมีอิสระเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานนี่นะคะอยากวางไว้อยากไม่อยากคิดเรื่องงานและอยากไปเที่ยวแล้วนะคะ <laughs> คุณพลังงานของคุณตรงไหมคะคุณผู้ชม การงานอาจจะทำให้คุณปวดหัวก็ได้นะคะ ช่วงนี้แล้วก็อยากจะเดินทาง อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะทำงานแบบ <coughs> ตัวคนทำงานคนเดียวทำงานเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารก็ได้นะคะ หรือทำงานแบบไม่มีเจ้านายไม่มีเจ้านายไม่มีองค์กรนะคะตัวตนคุณใช่คุณตรงไหมคะ ถ้าใช่ถ้าตรงเรามาดูกันต่อนะคะคุณผู้ชม คนที่คิดร้ายทำลายคุณนะคะ ในวงเล็บคนใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชม เรามาดูตัวเขากัน เขาคือใครกันคะ เขาคือคนที่เคยรักคุณ The Lover The Lover เขาโป๊ะโป๊ะนะคะ คุณผู้ชมดูสิ แม่หมอก็จะโดน YouTube แบนเนี่ย โป๊ะโป๊ะ โป๊ะมากๆ โป๊ะนะโป๊ะทำไมคุณโป๊ะคะ ที่เขาโป๊ะเพราะว่าเขาเป็นอะไรนะ อาดัมกับ หญิงชายคู่แรกที่ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์นะคะ เขาก็เลยยังไม่มีเสื้อผ้า เขาพบรักกันคนแรกเลยนะคะ เขาชื่ออะไรนะ แต่แม่หมอจำได้ว่าเขาเป็น หญิงชายคู่แรกที่มาเกิดบนโลกแล้วเขาก็มีความรักกันนะคะ เนี่ยเป็น The Lover คุณผู้ชมกำลัง ไม่ใช่คุณผู้ชมสิคะแม่หมอพูดซะเพลินเลย พลังงานของเขาคือคนรักของคุณ The Lover คนเคยรักนะคะ <laughs> เรามาดู พลังงานของเขากันต่อ เขาคือใครกันบ้าง เขามีกี่คน เขามีพลังงาน ของใครบ้าง คุณอาจจะพอรู้จักเขา หรือบางคนคุณอาจจะไม่รู้จักเขานะคะ มาดูพลังงานที่สอง เขาคือใคร เขาคือหนึ่งเหรียญนะคะคุณผู้ชม เขาคือหนึ่งเหรียญ คุณกับเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกัน เคยรักกัน เคยเริ่มต้นชีวิตด้วยกัน นะคะหนึ่งเหรียญ มีแต่คนเคยรัก มีแต่คนเคย <laughs> ใช้ชีวิตร่วมกัน ทั้งสองพลังงานเลย อ่ะ มาดูกันต่อ The Star บุคคลที่มีชื่อเสียง บุคคลเป็นคนที่โป๊อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ The Star ก็โป๊โป๊ <laughs> The Star เป็นไพ่ที่คนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ ทำงานแบบ เป็นศิลปินนะคะ เป็นนักวาด ภาพวาด นักภาพวาดภาพอะค่ะ แล้วก็เป็นศิลปินได้เป็นนักร้อง เป็นคนที่ทำงานกลางคืนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานออนไลน์นะคะ เป็นคนที่รู้จักของคนในสถานที่ที่เขาอยู่นะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนหล่อคนสวยซะด้วยนะคะคุณผู้ชมโป๊จังเลย โป๊โป๊อ่ะให้หมอปิดอีก อ่ะ เหลือพลังงานแม่หมอจะ เอาคุณผู้ชม คะ ไพ่ใบนี้เขาออกมา เป็นพลังงานของเขา แม่หมอขอเปิดเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นพลังงานที่เข้า มาบ่อยมากในคลิปแม่หมอนะคะสำหรับคนที่คิดร้ายทำลายคุณ เป็นคนที่ เป็นแม่บ้านได้ ทำงานเกี่ยวกับบ้านอยู่ที่บ้านสบายๆเป็นคุณหญิงคุณนายนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีมีคนรับเลี้ยงดูแลเขานะคะ เขาเป็นคุณนายเขาเป็นคนที่สบายๆนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคนคนนี้นะ ชีวิตเขาก็อยู่ได้อย่างสบายไปตลอดชีวิตนะคะ พลังงานคนนี้นะคะคุณรู้จักเขาไหมนะคะ คุณรู้จักเขาไหมคนคนนี้นะคะ พลังงานที่6นะคะ พลังงานคนที่ มีความลับเยอะเป็นคนที่ชอบนินทาว่าร้าย นะคะเป็นคนที่ เคยทรยศหักหลังคุณนะคะเป็นคนที่ ไม่ซื่อสัตย์ เนี่ย เห็นไหมคะ เขาถือดาบแล้วเขาก็หันหลังไปแล้วเขาก็แอบหนีออกไปจากสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งนะคะ คนที่จบไม่สวยกับคุณนะคะ เมื่อพลังงาน ออกมาหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าคุณจะรู้อยู่แล้วคุณรู้ดีซะด้วยก็มีนะคะ คุณอาจจะรู้จักเขาคนนั้นดีด้วยนะคะ คุณจะรู้หรือไม่รู้นะคะเรามาดูว่าตอนนี้ เราจะมาส่องชีวิตเขากันณตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เขาใช้ชีวิตยังไง เขาอยู่กับใคร ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างมาดูซิ คนที่คิดร้ายทำลายคุณณเวลานี้ตัวเขาเป็นอย่างไร ตัวเขามีความร่ำรวย มีอันจะกิน มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย10 เหรียญหมายถึงมีครอบครัวด้วยครอบครัวที่ อุดมสมบูรณ์นะคะ เขาก็มีฐานะทางความเป็นอยู่ดีนะคะคุณผู้ชมไพ่ใบนี้ร่วงไปไกลเหลือเกินแม่หมอไม่ขอหยิบหรอก <laughs> มาดูซิ พลังงานของใคร เป็นยังไง ชีวิตเขาเป็นยังไงอีกมาดูซิ พลังงานของแต่ละคนโอ้โหนะคะคุณผู้ชม The Emperor The Emperor เลย The Emperor เลยนะคะ พลังงานของคนที่ มีอำนาจวาสนา เป็นคนที่ยศใหญ่ นะคะ เป็นคนที่ยศสูง มียศถาบรรดาศักดิ์หรือเป็นคนที่ มีอะไรนะเขาเรียกอะไรอะ เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ เนี่ย เป็นคนที่มีอำนาจสามารถสั่งคนได้ หรือไม่บุคคลคนนี้เขาเป็นคนที่มีอายุเห็นไหมคะ เขาจะมีหนวดเขาที่ เขาเป็นคนที่มีอายุแล้วนะคะ และมีอำนาจด้วยนะคะ คุณรู้จักเขาไหมคะ อ่ะ มาดูอีก และตอนนี้เขาก็ มีความเป็นอยู่ที่ดี เขาเป็นคนที่ มีอำนาจด้วยนะคะเนี่ยชีวิตของเขา เป็นคนที่มี ศักดิ์สูงๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ถ้าเผื่อคุณผู้ชม จะมีพลังงานนี้ คนในเครื่องแบบนะคะ เป็นนักกฎหมาย ตำรวจทหาร รปภ. <laughs> ได้ทั้งนั้นเพราะเขาอยู่ในเครื่องแบบนะคะรปภ.ปอเต็กตึง <laughs> อะไรก็ได้ที่เขามีเครื่องแบบที่เขาใส่เครื่องแบบกันนะคะ เนี่ย ได้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะรู้จักนะคะ เรามี ข้อความของไพ่ขยายได้เยอะนะคะ อ่ะ มาดูอีกซิไม่หมอจะจับข้างไหน <laughs> สามถ้วยเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดญาติพี่น้อง นะคะ ญาติพี่น้องที่สนิทกัน หรือสามถ้วยนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันจริงๆก็ได้ที่คิดร้ายทำลายคน คนที่เคยมีความรู้สึกดีๆเคยกินเคยเที่ยวเคยทำงานเคยร่วม เคย เมื่อก่อนนี้สนิทกันมากๆกับคุณอ่ะ มีความรู้สึกดีๆต่อกันอ่ะนะคะ เคยแบ่งปันอะไรอาหารการกินเคยแบ่งปัน เวลามีอะไรก็แบ่งปันเพื่อนสนิทได้นะคะ มาอีกนะคะ และตอนนี้ชีวิตของเขานะคะ มีความสุขดีนะคะเนี่ย ชีวิตของเขามีความสุขนะคนคนเนี้ย ร่าเริงเลยแหละนะคะ <laughs> อ่ะมาดูกันอีกนะคะคนที่คิดร้ายทำลายคุณ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงใบนี้เลย ทำธุรกิจใหม่เริ่มต้นงานใหม่ นะคะ กำลังมี ธุรกิจใหม่ๆกำลัง การงานของเขากำลังเจริญก้าวหน้าชีวิตของเขากำลังประสบผลสำเร็จดีด้วย พลังงานของ บุคคลที่ เกี่ยวข้องกับคุณมีแต่คนมีฐานะดีนะคะมีแต่คนที่ได้รับ ความสำเร็จแล้วด้วยนะคะ มาดูกันอีกนะคะคุณผู้ชม พลังงานของคนที่ ทำงานหัวเป็นน็อต ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะคะ บุคคลคนนี้คนที่เคยทำงานร่วมกับคุณแน่นอนนะคะเนี่ย ก้าวไม้เท้าหมายถึงคนในสถานที่ทำงาน แต่ไม่ค่อยจะถูกกันกับคุณเท่าไหร่คนคนนี้ ชอบทำให้คุณมีเรื่องคิดเรื่องปวดหัวไปทำงานทีไรก็ไม่อยากจะเจอหน้าเขานะคะ เขาทำให้คุณไม่อยากไปทำงานทำให้คุณน่ะ ไปทำงานเหมือนไปรบนะคะ คนคนนี้คนในสถานที่ทำงานเนี่ย นินทาลับหลัง พูดต่อหน้าคุณดีนะคะแล้วก็นำเรื่องที่ปวดหัวมาให้คุณประจำนะคะ <laughs> ว้ายพลังงานนะคะมาดูพลังงานสุดท้ายกัน ตอนนี้ชีวิตของเขาก็เลยนะคะในช่วงเวลาเขาก็เลยเป็น เหมือนเขาได้รับกรรมที่ทำกับคุณไว้ตอนนี้เขาก็เป็นเหมือนในไพ่เนี่ยเห็นไหมคะเวลาเขาไปทำงานเขาก็มีความทุกข์มีเรื่องปวดหัวนะคะหน้านิ้วคิ้วขมวดไม่มีความสุขนะคะ <laughs> กรรมตามสนองเขาแล้วนะคะ เรามาดูอีก พลังงานนี้ <coughs> คือคนรัก คนเคยรักคุณคุณก็เคยรักเขานะคนเนี้ย เนี่ยเคยรักกันคนเคยรักค่ะคุณผู้ชม มาถึง ข้อความ บทสรุปสำคัญแล้ว นะคะว่าตอนนี้ คนที่คิดร้ายทำลายคุณคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดใกล้ใจนะคะ ไม่มีใครที่จะทำร้ายเราได้กับคนใกล้ชิด คนที่เราไว้ใจที่สุดนั่นแหละนะคะ ตอนนี้เขาคิดจะทำร้าย อะไรคุณอีกไหม คนคนนี้น่ะ ไม่ว่าจะ มีพลังงานหลายของหลายคนนะคะคุณผู้ชม เป็นพลังงานรวมนะคะ คุณผู้ชมก็จับใจความเอาเฉพาะ <coughs> ที่ตรงกับคุณผู้ชมนะคะเพราะว่า พลังงานของคนหลายคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ พินิจแยกแยะวิเคราะห์พินิจแยกแยะ ใช้วิจารณญาณนะคะคุณผู้ชม <laughs> ในการรับชมนะคะคุณผู้ชม คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักเท่านั้นนะคะ <laughs> เรามาดูกันต่อ และตอนนี้แม่หมอจะขอหยิบไพ่ใบข้างบนเนี่ย และตอนนี้เขาคิดร้าย กับคุณเรื่องอะไร เขาจะทำอะไร คิดแน่นอน นอนคิดนะคะ คิดถึงความเจ็บปวดที่เขาได้รับ ไม่รู้ว่าใครทำให้ใครเจ็บปวดนะคะ แต่ตอนนี้เขาเจ็บปวดเพราะคุณ แน่นอนนะคะ แล้วเขาก็คิดด้วยนะคะ นอนคิด ตอนนี้ยังไม่ทำอะไร แต่คิดว่าจะต้องทำนะคะ เพราะสี่ดาบ เพราะมีความเจ็บปวดกับเรื่องที่ผ่านมานะคะ เขาคิดว่า ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเนี่ย เป็นเพราะคุณทำให้เขามีความเจ็บ มีความเจ็บปวดหัวใจอยู่ในขณะนี้นะคะ นะคะ อ่ะ มาดูสิ แล้วพลังงานต่อไปเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ คนที่คิดร้ายทำลายคุณนะคะ แม่หมอลองทำคลิปแล้วแต่ไม่ได้ส่งออกมานะคะ แม่หมอ จับอีกก็ได้อีกนะคะไพ่ใบเนี้ยทำคลิป คนที่คิดร้ายได้ไพ่ใบนี้ตลอด เกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์นะคะ สำหรับคนที่ เคยคุยกันเคยคบกัน หรือเป็น เขาอาจจะมีภาพของคุณอยู่ในมือถือของเขา หรือเขาอาจจะมีแชทมีไลน์มีอะไรที่เกี่ยวกับคุณ เขาคิดจะ นำเรื่องของคุณ ออกไปในทางเสื่อมเสียทางออนไลน์นะคะคุณผู้ชมนะคะสิ่งที่เขาจะทำหรือบุคคลคนนี้ได้กระทำไปแล้วก็ได้คุณอาจจะไม่รู้หรือคุณอาจจะรู้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะ <coughs> มีรูปนะคะ คนที่คบกันก็ต้องมีรูปคู่นะคะมีรูปอะไรที่เกี่ยวข้องกัน เขาทำลายคุณทางออนไลน์นะคะ ทำให้คุณเสียชื่อเสียงเนี่ยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะทุกคน แม่หมอเล่าตามไปตามไพ่บอกนะคะ มาดูซิ พลังงานอีกคนหนึ่งที่ตรงกับเพื่อนสนิทเนี่ยนะคะ จะตรง กับเพื่อนสนิทเลยนะคะ ที่คิดร้ายทำลายกัน เขานินทาว่าร้ายคุณเขาให้ร้ายคุณเขาพูดให้คุณเสียหายลับหลังและตอนนี้เขาก็ยังพูดอยู่ เขายังไม่หยุดนะคะเนี่ยทำให้คุณเสียชื่อเสียง มากๆเลยด้วยนะคะ คนอะไรชอบนินทานะคะ แม่หมอไม่ได้ว่านะคะแม่หมอพูดตามไพ่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นคือการใส่ร้ายนะคะ พูดจาลับหลังนะคะเป็นคนที่หน้าต่อหน้าพูดดีลับหลังเขาก็จะอีกอย่างนะคะเนี่ย คือเพื่อนสนิทนะ เขาใส่ร้ายคุณ ตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่ก็ยังพูดอยู่ คุณก็จะเสียหายในสถานที่ที่เขาอยู่ เขาเจอใครเขาก็พูดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะคุณผู้ชม <laughs> อ่ะเรามาดูกันต่อ แล้วพลังงานของใครคิดทำอะไรกับคุณอีก นะคะเรามาดูไพ่กันมา ใครคิดทำอะไร คนคนนี้ก็ใช้คำพูดเหมือนกันนะคะ คนคนนี้จะมีความหนึ่งดาบเนี่ย จะมีความอิจฉาคุณเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จ ความสำเร็จความ ไม่อยากให้คุณเก่งเกินหน้าเกินตาไม่อยากให้คุณได้รับ ชัยชนะไม่อยากให้คุณได้รับความสุขไม่อยากให้คุณมีสิ่งดีๆในชีวิต จะทำทุกอย่างที่จะ ไม่ให้คุณประสบผลสำเร็จไว้ความคิดที่ น่ากลัวนะคะมาดูกันอีก พลังงานนี้เกี่ยวกับความรักนะคะ คนคนนี้พยายามที่จะ ไม่ใช่นำนะไม่เอาอะไรนะพยายามจะ ให้คุณเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาในฐานะ ที่เป็นรองนะคะ คือเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะไพ่ใบนี้ ถ้าเขาจะคบกับคุณหรือตอนนี้เขาคิดจะมีคุณ เขาจะ ให้คุณเป็น ผู้หญิงคนที่สองของเขานะคะเนี่ยความคิดนะคะมีคนคิดที่จะให้คุณเป็นรอง เป็นภรรยารองคนที่สองในชีวิตของเขาด้วยนะคะเนี่ยนะคะ มีคนคิดกับคุณจะทำกับคุณแบบนั้นด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแต่เขาก็ยังอยากจะมีคุณนะคะ ให้คุณเป็น ภรรยาลับๆเป็นคนรักที่อยู่ในความลับของเขานะคะคุณผู้ชม อ่ะมาดูกันต่อ นี้เกี่ยวกับคนที่เคยรักนะคะเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะขอขยาย แต่ มีคนนี้นะคะ พลังงานของคนที่เคยรักคุณคุณก็เคยรักเขาเนี่ย คนคนนี้อาจจะ คิดที่อยากจะ ติดต่อสื่อสารคุณนะคะเนี่ยอยากเดินทางมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ นะคะ ไม่รู้เดินทางมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะเห็นไหมคะอัศวินถือดาบแล้วก็ The Chariot นะคะ แล้วมาดูซิแล้วเขาจะเดินทางมาหาคุณ เกี่ยวกับ อะไร อยากขอโอกาส นะคะ มีพลังงานของคนที่เคยรักคุณและคุณเคยรักเขาเนี่ยไม่ค่อยจะร้ายแรงเท่าไหร่แค่อยากจะขอโอกาสอยากจะเห็นหน้าคุณอยากจะมาหาคุณอีกครั้งนะคะ นะคะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เรามาดูซิสถานการณ์คุณกับเขา ต่อไปคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ ต่อไป คิงเหรียญนะคะ สองดาบนะคะ ขอขยายคิงเหรียญนะคุณผู้ชม คิงไม้ ไพ่ครอบครัวนะคะ สี่เหรียญนะคะ คนที่คิดร้ายทำลายคุณนะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณแต่ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ แต่นะคะ การที่เขา เรื่องที่เขาเคยเจ็บปวดหรือเคยมีประเด็นกับคุณที่ผ่านมานะคะเขายังเก็บไว้ในใจของเขาเสมอนะคะคุณผู้ชมเนี่ย สองดาบ ขัดแย้งนะคะ สองดาบสี่เหรียญนะคะ ยังมีความขัดแย้งอยู่นะคะคุณผู้ชมเขายังไม่ปล่อยนะคะ เขายังไม่ปล่อยคุณจริงๆนะคะเนี่ย นะคะ เดี๋ยวมาขยายสิ เขายังไม่ปล่อยเขายังมีความเจ็บแค้นเคืองโกรธ โทษคุณอยู่นะคะ ราชาดาบมีจริงๆนะคะ มีความ รู้สึกที่ไม่ดีกับคุณนะคะเนี่ยยังไม่ลืม สิ่ง ที่คุณทำกับเขาหรือว่าสิ่งที่ เคยบาดหมางเคยทะเลาะกันนะคะเขายังเจ็บยังแค้นนะคะ เขายังไม่ลืมความเจ็บปวดนะคะถือดาบก็คือพร้อมที่จะทำลายคุณได้ทุกวันทุกเมื่อนะคะคุณผู้ชม นะคะ และก็นะคะ มีคิงขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ก็คงจะเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เขาไม่อยากเห็นคุณมีความสุขเกินเขานะคะเนี่ยมีความ อิจฉาริษยาคุณด้วยนะคะ ไม่อยากให้คุณ ได้รับความสำเร็จไม่อยากให้คุณมีความสุขไม่อยากให้คุณ มีครอบครัวที่ดีนะคะ มีเป็นดาบก็คือ ยังมีความแค้นมีความคิดที่ไม่ดีไม่ซื่อกับคุณนะคะ ไพ่ดาบจบด้วยราชาดาบก็คือเขามีความ คิดโกรธแค้นคุณนะคะเนี่ย นะคะคุณผู้ชม มา เขาจะทำอะไรได้ไหมคะเขาจะทำอะไรคุณได้ไหม ไพ่เวรกรรมขึ้นคุณผู้ชม แม่หมอขอจบแค่ไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่เวรกรรม ใครคิดร้าย ใครคิดไม่ดี ชีวิตของเขาก็จะ ร้ายและไม่ดีเหมือนที่ความคิดของเขานะคะเพราะว่าไพ่เวรกรรมขึ้นมา คุณคิดดีนะคะ คุณปล่อยวางคุณไม่ได้คิดร้ายกับเขานะคะคุณใช้ชีวิตของคุณไปชีวิตของคุณก็จะพบแต่สิ่งดีๆส่วนเขานะคะไพ่เวรกรรมขึ้นมาปิดจบคุณผู้ชม คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เวรกรรมจะ ตามสนองเขาเองนะคะเนี่ยเหมือนไพ่เวรกรรมมาบอกว่าใครคิดร้ายได้ร้ายนะคะ ใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วนะคะคุณผู้ชม ผลสรุปก็คือปล่อยไปนะคะ เขาจะได้รับผลกรรมของเขาเองนะคะคุณผู้ชมไพ่เวรกรรมมาปิดได้สวยงามมากนะคะ ถ้าคุณคิดดีคุณอยู่ในที่ของคุณทำแต่ความดี นะไพ่บอกว่าคุณก็จะได้รับกรรมดีนะคะชีวิตของคุณจะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะแล้วก็รอดพ้นจากการคิดร้ายของคนที่ไม่ดีนะคะส่วนคนที่คิดไม่ดี ชีวิตของเขาก็ จะพบแต่ หรือไพ่ใบนี้บอกว่า กรรมจะตามสนองของเขาเองนะคะคุณผู้ชมแม่หมอขอจบด้วยไพ่ เวรกรรมนะคะคุณผู้ชมใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วนะคะ นะคะ เราทำดีเราก็จะได้แต่สิ่งดีๆนะคะ รับแต่พลังที่บวกๆดีๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ